มาครับพ่อหมอได้จัดทำคลิปช็อตสั้นๆ ติดตามเช็คพลังงานกันอย่างใกล้ชิดครับผมนะรอบนี้จับไพ่สองใบนะครับอ้าวเข้ามารับชมกันเลยครับหยุดฟังกันเลยนะครับคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเอามาครับผมใบแรกมาแล้วใบที่สอง เปิดเลยครับพร้อมกันเลยโอ้ The Devil มาครับผมแล้วก็หกเหรียญ The Devil มีพลังงานที่เหนี่ยวรั้งคุณอยู่นะ มันอยู่ห้วงลึกในใจคุณนั่นแหละ <laughs> ก็อย่าหวาดกลัวนะ เพราะมันคือกระจกสะท้อนสิ่งที่ต้องปลดปล่อยนะ เพื่อเปิดทางให้นี่ไงหกเหรียญครับผมเปิดทางให้พลังงานแห่งการแลกเปลี่ยนการเปลี่ยนผ่านในห้วงจักรวาลนี้นะครับผมนะหกเหรียญไหลเข้ามาอย่างสมดุลครับ คุณกำลังอยู่ในช่วงสำคัญที่พลังงานเก่าจะถูกสะกิดให้ปล่อยวาง และพลังงานใหม่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังเข้ามา สวัสดีครับ